ใครที่สนใจฟิล์มใสกันรอยแบบด้านนะครับ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านยังไม่รู้นะฟิล์มใสกันรอยแบบด้านเนี่ยมันมี สอง โทนนะ อยากติดฟิล์มใสกันรอยแบบด้าน แต่ก็ไม่รู้ว่าได้ด้านแบบไหนมานะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะครับว่าได้อารมณ์ความด้านที่มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อันนี้มีชิ้นงานที่ ช่างของเรายังไม่ได้ติดนะ ต่างกันอย่างไร เดี๋ยวพามาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาชิ้นงานตัวนี้นะ มาติดตัวกันชนหน้านะครับ ที่ยังไม่ได้ติดเทียบกับตัวที่ช่างติดไปแล้วนะฮะว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรแบบไหนสวยกว่าเผื่อลูกค้าชอบแบบ Satin หรือชอบแบบ Double Matte จะได้เลือกถูกนะฮะมาดูกัน อันนี้คือเป็นตัวฟิล์ม กันรอยแบบด้านเนื้อซาตินนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นเนื้อเป็นแบบ Double Matte นะครับ ความแตกต่างเนี่ยถ้าเนื้อซาตินเนี่ยเขาจะได้ออกเป็นเหลือบๆเงาเงาถ้าเกิดเป็น Double Matte เนี่ยคือเนื้อเขาจะด้านสนิทเลย ถ้าดูในกล้องเนี่ยอาจจะดูดูยากนิดนึงนะครับ แต่สำหรับติดตั้งทั้งคันไปเนี่ยถ้ารถจริงๆเนี่ย Double Matte เนี่ยจะดูเข้มกว่า ส่วนตัวซาตินเนี่ยจะดูออกสะท้อนเงาเงานิดนึงนะครับ ใครที่ชอบที่เหลือบๆเงาเงาต้องเป็นเนื้อซาตินนะครับ ใครที่ชอบเป็นแบบถ้าเป็นดำด้านก็คือดำด้านสนิทเลย ถ้าขาวด้านก็คือขาวด้านสนิทเลยต้องเป็น Double Matte นะครับ ลูกค้าที่ชอบโทนสีด้านๆนะ มี สอง โทนนะซาตินกับ Double Matte ชอบแบบไหนติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ